สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวเหมียวไดอารี่นะคะเราจะทำยังไงนะคะให้เรานะคะเวลาไปสมัครสินเชื่อนะคะทำยังไงให้เราผ่านได้ง่ายที่สุดนะคะเหมียวเหมียวบอกวิธีการเตรียมตัวให้แบบนี้เลยค่ะในช่วงที่ใครๆก็อยากได้เงินด่วนนะคะการทำสินเชื่อเนี่ยเป็นวิธีการเดียวนะคะที่ได้เงินมาอย่างถูกต้องนะคะเรานะคะจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างดีเพื่อให้เรานะคะไปขอสินเชื่อได้ชนิดที่ว่าผ่านได้ง่ายที่สุดแล้วก็ไวที่สุดนะคะขั้นตอนนะคะในการที่เราจะเริ่มต้นนะคะก็คืออันดับแรกนะคะ เรานะคะจะต้องมีการนะคะเตรียมเอกสารให้พร้อมก่อนไปสมัครค่ะทีนี้นะคะเวลาเราจะเตรียมเอกสารไปให้พร้อมเนี่ยขั้นตอนที่สำคัญนะคะเจ้าหน้าที่เขาจะดูความพร้อมเนี่ยว่าเราเนี่ยมีความพร้อมในการชำระหนี้มากน้อยแค่ไหนและหลักฐานมีอะไรบ้างขั้นตอนนะคะก็คือเราจะต้องมีการเตรียมเอกสารสมัครนะคะให้พร้อมหากเอกสารของเราพร้อมและครบเนี่ยเราไม่ต้องขอเพิ่มเนี่ยระยะเวลาเนี่ยสำหรับในการอนุมัติเนี่ยก็จะมีมากขึ้นไปด้วยนะคะซึ่งนะคะหลักในการที่เราเนี่ยเวลาเราเป็นพนักงานประจำนะคะมีเงินเดือนเนี่ยก็จะผ่านเกณฑ์ของสินเชื่อส่วนบุคคลตัวไหนได้บ้างอย่างนี้นะคะแล้วเรามีรายได้ประจำหรือไม่หรือถ้าเราไม่ใช่มีรายได้ประจำเรามีรายได้จากทางไหนได้บ้างอย่างเงี้ยก็เอาเอกสารไปให้พร้อมหรือเราจดบันทึกว่าเราเนี่ยขายของอะไรได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยก็จะช่วยได้มากนะคะ ส่วนต่อมานะคะวิธีการที่บางทีเวลาเราสมัครสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยเอกสารที่จะต้องใช้นะคะโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะมีแบบนี้นะคะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะ สำเนาบัตรข้าราชการนะคะในกรณีที่คุณเป็นข้าราชการนะคะแล้วก็ต้องมีสลิปเงินเดือน แล้วก็มีหนังสือรับรองเงินเดือนแต่ถ้าท่านใดไม่มีสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนก็ต้องมีสมุดรายรับรายจ่ายนะคะคือจดง่ายๆเลยนะคะว่าสมมุติเราสมุดเล่มนึงมาจดเลยว่าเราเนี่ย มีรายได้เท่าไหร่อะไรบ้างเขียนง่ายๆเลยค่ะแล้วเอาสมุดเล่มนั้นไปให้เขาดูนะคะเอกสารต่อมานะคะก็จะมีบัญชีธนาคารย้อนหลัง3เดือนหรือ6เดือน แล้วก็รายได้ที่มีอาชีพที่แน่นอนนะคะส่วน3เดือนหรือ6เดือนก็ขึ้นอยู่ทางธนาคารนะคะว่าเขาต้องการขอแบบไหนนะคะสำเนาหน้าแรกของสมุดบัญชีธนาคารประเภทออมทรัพย์ของคนที่การสมัครนะคะแล้วก็ statement ย้อนหลังนะคะแล้วแต่สินเชื่อนั้นๆจะกำหนดนะคะทีนี้นะคะเราก็ต้องที่สำคัญเนี่ยก็ต้องมาย้อนดู ฐานเงินเดือนของตัวเรานะคะว่าเราเนี่ยมีฐานเงินเดือนเท่าไหร่ตามที่เขากำหนดไหมสมมติเขาต้องการฐานเงินเดือนหรือรายได้ขั้นต่ำ 15,000 เนี่ยเราก็ต้องทำยังไงก็ได้นะคะว่าถ้าเรามีเงินเดือนเท่านี้แล้วมีรายได้จากส่วนอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่าเอาไปให้คือแสดงหลักฐานให้ครบอะค่ะถ้าครบเนี่ยทางธนาคารเขาก็จะอนุมัติได้ง่ายนะคะส่วนนี้จะช่วยได้มากเลยนะคะขอขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับฟังค่ะสวัสดีค่ะ